ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ FC หลายท่านเข้านอนพักผ่อนเรียบร้อยแล้ว แต่ FC หลายท่านก็ยังทำงานนะครับ เป็นช่วงเวลาทำงาน ซึ่งเวลานี้เป็นเวลาดีที่ผมจะได้รีวิวเหรียญเพื่อส่งท้ายให้ FC ได้เข้านอนเข้าพักผ่อนในค่ำคืนสำคัญนี้ ซึ่งเป็นค่ำคืนวันหยุดนะครับ ซึ่งเหรียญนี้คือเหรียญขององค์บูรพาจารย์นะครับ ปราชญ์แห่งที่ราบสูง เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด และเทพเจ้าแห่งเมืองนครราชสีมา นั่นคือเหรียญองค์หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ รุ่นพัฒนาชาติปี 37 เหรียญนี้ ซึ่งด้านหน้าประทับองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนั่งยองดูดบุหรี่เต็มองค์ เจอข้อความหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนครราชสีมา และมีห่วงเปิดด้านบนนะครับ เป็นเหรียญทรงกลมนะครับพลิกไปชมด้านหลัง มีอักขระยันต์ปรากฏอยู่ตรงกลางและมียันเล็กๆอยู่ 3 จุดนะครับจากนั้นข้อความรุ่นพัฒนาชาติ พศ 2537 มีผิวลุ้งขึ้นมาบนผิวพระนะครับ บางส่วน เห็นเนื้อทองแดงรมดำอย่างชัดเจนนะครับเหรียญรายการนี้เป็นเหรียญที่นิยมมากๆอีกหนึ่งรายการและหายากแล้วนะครับ